สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอัลไซเมอร์เป็นชื่อโรคที่เราได้ยินกันอยู่เป็นประจำว่าแต่คุณผู้ชมรู้จักโรคนี้มากน้อยแค่ไหนวันนี้เราไปคุยกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
สาเหตุจริงๆที่ทำให้เกิดอัลไซเมอร์เนี่ยคืออะไรคะ
คือสาเหตุจริงๆของโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเรายังไม่ทราบนะครับ แต่เราเชื่อว่ามันเกิดจากมากกว่าหนึ่งสาเหตุ อาจจะเป็นปัจจัยของมลภาวะสิ่งแวดล้อมเอง
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งการติดเชื้อบ่อยๆ
ค่ะ
หรือมีการได้รับอย่างเช่นอาหารที่ไขมันสูง
ค่ะ
ก็มีผลกระทบ
โรคอัลไซเมอร์นี่จะพบในคนอายุประมาณเท่าไหร่คะคุณหมอ
อายุเกิน 65 ปีนะครับ แต่ถามว่าเกิดอายุน้อยกว่านั้นได้ไหม
ค่ะ
ได้ครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นโรคอัลไซเมอร์ที่เป็นถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์
อาการเริ่มต้นของที่เราจะสังเกตได้ว่าเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยคืออะไรคะคุณหมอ
คืออันดับแรกเลยคนไข้จะมีปัญหาเรื่องที่เรารู้กันขี้ลืม
ค่ะ
นะครับ คราวนี้อาการขี้ลืมนั้นน่ะมันมีอะไรบ้าง อย่างเช่นเราสังเกตว่าง่ายๆ ผู้สูงอายุบางคนเริ่มพูดซ้ำๆละ
ค่ะ
พูดเรื่องเดียวซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก อันนั้นคือ อาการหนึ่งของการลืม แต่เริ่มต้นเนี่ยก็จะลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบัน แต่ถ้าเขาเป็นต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะลืมเหตุการณ์ที่ถอยไปเรื่อยๆ จนในที่สุดเนี่ยก็จะย้อนไปถึงเหตุการณ์ในอดีตก็จะลบไปด้วย
ค่ะ อย่างนี้เรามี แนวหรือว่าวิธีการป้องกันโรคนี้บ้างไหมคะคุณหมอ
การป้องกันโดยเฉพาะเจาะจงนี้ยังไม่มี แต่ว่ามันมีงานวิจัยที่เราสังเกตคนไข้ว่า
ค่ะ
ในคนไข้ที่เป็นไขมันในเลือดสูง
ค่ะ
ก็จะมีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้
ค่ะ
ได้เยอะ แล้วก็การบริโภคอาหารที่มีไฟเบอร์สูง คือกากใยอาหารสูง จะช่วยป้องกันเรื่องของโรคอัลไซเมอร์ได้ และอีกประการหนึ่งในคนไข้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำก็จะมีความเสี่ยงน้อยลง
อยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดีอย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และสามารถพูดคุยกับเราได้ทาง Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋ววันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ